สวัสดีครับ พอดีมีศิษย์ถามมาว่าถ้าต้องการทำงานสาย Security นะครับ โดยเฉพาะทางด้าน Cyber Security เนี่ย จะเริ่มต้นยังไง และต้องเรียนอะไร และควรสอบ cert อะไรบ้าง นะครับ ก็ถ้ามาถามผมเนี่ย ผมก็ต้องคงบอกว่า พื้นฐาน network สำคัญมาก ถ้าคุณจะทำงานสาย Security นะครับ ก็คือ 1 ต้องมีความรู้ด้าน network มีความรู้ด้านเซิร์ฟเวอร์ มีความรู้ด้าน programming นะครับ มี Virtualization ก็ต้องรู้นะครับ พวก VMware นะ ต้องเป็น Command Line ต่างๆ นะครับ มีพื้นฐานคอมพิวเตอร์คือเนี่ยผมเคยพูดไว้ใน YouTube นะครับ 5 ทักษะที่ต้องรู้นะครับ และ cert ที่ผมแนะนำเนี่ย ก็ที่ต้องมีติดตัวนะ CCNA กับ CompTIA Security Plus ซึ่งการเรียนรู้เนี่ยมันมีหลากหลายวิธี คุณจะไปเรียนในออนไลน์ก็ได้ แต่ถ้าอยากได้ผลเนี่ยสายนี้เป็นสายปฏิบัตินะ ผมแนะนำว่าควรเรียนกับสถาบันที่มีการสอนแบบทำแบบเวิร์กช็อปจริงๆ ถ้าดีสุดก็มา train ที่กับผมนั่นแหละที่ MrJodoi นะครับ โอเคนะครับ พบกันที่ MrJodoi นะครับ ถ้าอยากมีคำถาม ถามเพิ่มเติมก็ทักทายมา โอเคครับ ก็พบกันครับ